สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเทียบความต่างนะฮะระหว่างเวฟ 125 ปี 2026 นะฮะกับเวฟ 125 ตัว 2025 นะครับสองรุ่นนี้ราคาต่างกันอยู่ 2,600 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบดูนะครับว่าตัว 2025 กับตัว 2026 นี่ ต่างกันจุดไหนบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลุย 2 คันนี้ก็จะเป็นตัว 2025 กับตัว 2026 นะฮะ ตัวสีดำด้านนี้ก็จะเป็นตัว 2025 นะครับ ส่วนตัว สีน้ำเงินเงาตัวนี้ก็จะเป็นตัว 2026 นะฮะเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กสีทองนะครับ ส่วนตัว 2025 ก็จะเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะครับ เนี่ยข้างหน้าเหมือนกันเลยนะครับ บอดี้ก็เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ข้อแตกต่างนะครับ ตัว 2025 ก็จะเป็นตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะหรือว่า เปิดกุญแจแล้วก็กดสตาร์ทมือนะฮะแล้วก็มีสตาร์ทเท้านะครับ นี่ฮะ ส่วนตัว 2026 นะครับ ก็จะเป็นตัว สตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะกดรีโมทนะเปิดสวิตช์นะกดสตาร์ทนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่ แขวนของตรงนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว 2026 ก็จะเป็น รีโมทนะครับเนี่ย ก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับ แต่ว่าตัว 2026 นี่จะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับเนี่ย แล้วก็ระบบเบรกของตัว 2026 ก็จะเป็นแบบ combine brake นะฮะก็คือเหยียบเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ เนี่ย รูปทรงเหมือนกันนะฮะ ระบบไมค์ก็เหมือนกันนะฮะ แล้วก็สีล้อแม็กนะฮะ ตัว 2026 ก็จะเป็นสีทองนะฮะโลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ จะไม่มีไอนะฮะเนี่ย ส่วนตัว 2025 จะมีไอนะครับ เนี่ยล้อแม็กสีดำนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ตัว 2025 จะไม่มีนะฮะ ส่วนตัว 2026 ก็จะมีนะครับ ในส่วนของราคานะฮะส่วนราคานี่ต่างกันอยู่ 2,600 บาทนะครับ ตัว 2025 ตอนนี้ราคา โปรโมชั่นนะราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ 58,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับ 58,200 นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัว 2025 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีทั้งสตาร์ทเท้าสตาร์ทมือนะฮะแต่ว่า กุญแจนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มีสตาร์ทมืออย่างเดียวนะฮะแล้วก็เป็นรีโมทนะครับ ส่วนตัวนี้ราคาอยู่ที่ 61,800 บาทนะครับสำหรับตัว 2026 นะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็ ราคาล่าสุดเลยนะแล้วก็มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ 61,800 นะครับ ส่วนตัวนี้ 58,200 นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนี่เท่ากันเลยนะฮะ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.4 นี่ขับได้ 100 กิโลเหมือนกันนะฮะ ถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรเหมือนกันนะครับ นี่ฮะข้างหน้าเหมือนกันเลยนะฮะ ระบบไฟก็จะเป็นไฟหน้ากับไฟท้ายนะฮะที่เป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวไฟหรี่นะก็เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ตัวนี้ Honda ก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ นี่ฮะ เพื่อนๆพี่ๆเลือกคันไหนดีนะ 2026 นะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทนะจะไม่มีสตาร์ทเท้า แล้วก็ ระบบเบรกก็จะเป็นแบบ combine brake นะฮะ ล้อแม็กสีทองนะส่วนตัว 2025 นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น แบบกุญแจนะฮะมีสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าให้ล้อแม็กสีดำดิสเบรกธรรมดานะครับราคาต่างกัน 2,600 บาทนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ราคาแต่ละร้านนี่อาจไม่เท่ากันนะฮะ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะหรือว่ากำลังมองหารถใหม่ใช้งานสักคันไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะ วันนี้ก็แนะนำนะก็จะเป็น 2 รุ่นนะเวฟ125 ตัว 2025 กับ เวฟ125 ตัว 2026 นะ ราคาต่างกัน 2,600 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ อยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนี่ฮะ ตัว 2026 ก็สวยนะฮะตัว 2025 ก็สวย ราคาต่างกัน 2,600 นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจหรือว่าถูกใจก็สอบถามเข้ามานะหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ